ซีน3 CU2 2 take 3
And action.
เป็น read through แล้วก็ get to know character
ห้องเคนจิเวลากลางคืน ใครบางคนกำลังเดินมาหยุดที่หน้าประตูเคนจิที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องเสียงเคาะประตู เคนจิลุกขึ้นเดินจากเตียงไปเปิดประตูเคนจิเปิดประตูแต่ยังคล้องโซ่อยู่
ก็คือเปิด
เปิดประตู
อ้าวไอ้ทู
เคนจิที่เห็นหน้าทูอยู่หน้าประตูก็ตกใจรีบปิดประตูและปลดโซ่ประตูออกและเปิดประตูอีกครั้งเมื่อเคนจิเปิดประตูออกไป ทูที่อยู่หน้าห้องก็โผล่เข้ามากอดเคนจิที่อยู่ในห้องเคนจิตกใจมากทูไม่พูดอะไรไม่สะอื้นไห้แม้แต่น้อย
เราขออยู่ตรงนี้สักพักนะ
จุดแข็งของตัวละครตัวเนี้ยหลักๆก็จะมีเรื่องของแบบโอเคหลักเห็นชัดเจนมากมาถ่ายรูปเก่งถ่ายรูปสวย กับอีกอย่างหนึ่งมันโรแมนติกนะ
ไปสิ่งเอิร์ธต้องปรับ ส่วนเรื่องของนั่นแหละส่วนใหญ่อะถ้านั้นที่ต้องเรียนก็คือเรื่องของเสน่ห์เว้ยเอิร์ธขาดเสน่ห์มากๆมึงก็เหมือนกันมึงหล่อนะตอนนี้คือมึงหล่อขึ้นแต่มึงสองคนยังแบบ
วิ่งแซงวิ่งแซงน้องไป วิ่งแซงน้องไป เอาไปเลยเอาไปเลย อะไรนะพี่ยกแขนขวาขึ้นอย่างนี้ยกขึ้นอย่างนี้
เฮ้ยมึงจะเดินไปไหน กูจะขึ้นรถเมล์ กูจะกลับบ้าน
เดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้เคลียร์เลย
เรายังมีอะไรต้องไปเก็บเหรอวะ
ไม่รู้แต่กูแค่ไม่อยากเสียไป
มัน transform ตั้งแต่ตรงนั้น แล้ว moment ที่มันเศร้าจริงๆมันแค่เปิดเรื่องที่แบบเคาะประตูอยู่หน้าห้องนั้นคือเศร้า เศร้าจนถึงเข้ามากอดนั่นคือเศร้าแต่ว่าพอเป็นตรงนี้มันจะไม่เศร้าแล้วมันจะเริ่ม way ของการค้นหาสิ่งใหม่แล้วแต่ว่าเปิดด้วยเรื่องเก่าจุดนี้ก็จะเริ่มพูดแต่ว่า moment มันจะไม่ใช่เศร้าแบบ 100% เศร้า
สร้างเรื่องอะไรก็ได้
อยากสร้างเรื่อง
ได้ ทำอะไรกันอ่ะทำไมไม่ตั้งใจมายิ้มอีก มาสอนตั้งใจมาสอนนะเว้ยไม่ใช่มาสอนเล่นๆเก็บตังค์ก็เก็บนิดเดียว ถอนใจทำไม
ก็สอนไม่รู้เรื่อง
ก็คือตั้งใจมาสอนอะแล้วทำไมไม่ตั้งใจฟังกันน่ะไม่ตั้งใจฟังแล้วมันจะรู้เรื่องได้ยังไงอะ
ข้อนี้ก็คือต้องรู้สึกจริงๆนะรู้สึกจริงๆก็คือตอนคิดอะตอนที่แสดงออกมาคือคิดอยู่จริงๆว่ากำลังตัวเองกำลังรู้สึกแบบที่ได้โจทย์ไป เวลาในหัวอย่างเมื่อกี้ที่ทำหน้าในหัวแป้งคิดอะไรบ้างตอนที่แค่ทำหน้าแค่ทำสายตา
ไม่ชอบ
แม่งน่ารำคาญว่ะเงี้ย
รำคาญ
คือเสียงในหัวแม่งเป็นเงี้ยมันต้องชัดในหัวตัวเองอะ
ไม่รู้วันเสาร์หรือวันอาทิตย์แต่ว่า ช่วงนั้นมัน ไม่มีอะไรทำมั้งก็เลยแบบหยุดยาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โดยที่เราแบบ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเอามือออก ทิชชู่ผิด คุณจะลองดู ออกก็คือเก็บเอาไว้เองสองแผ่นแล้วก็
น้ำใจของผู้เสียสละ อาจจะเป็นอย่างนี้ต่อไป หมายถึงว่าก็ฟื้นยาก ถ้าสมมติว่ายื้อนะ
ทุกอย่างมันมารวมกันแล้วมันแบบ บุ้ม แล้วมันแล้วก็ระเบิดออกมาอย่างเงี้ยหลายครั้งหลายรอบมากเลยแล้วเป็นคนที่ชอบบิวตัวเองให้ร้องไห้เออคิดว่าการที่เออร้องไห้อะมันเป็นอะไรที่แบบเออปล่อยออกมาแล้วมันจะดีขึ้นเว้ย มันรู้สึกท้อแบบท้อมากๆแล้วมันไม่มีที่พึ่ง มันไม่มีคนให้ระบาย
โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้ทำขึ้นเพื่อให้เก่งฉลาดขึ้น
ใช่ทำเพื่อให้เก่งฉลาดขึ้นทำเพื่อให้หนูได้กินข้าวผัดกะเพรา
ทำเพื่อให้เราได้กินข้าวกองฟรี
แล้วได้พัฒนาการต่างๆแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นมิตรภาพแล้วก็พันธมิตรที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ
เย้ยาซิโอซิเดียบิดา
บิดา
ปิดไฟกลางก่อน จริงๆเปิดไฟเนี้ยไว้ก็ได้เพราะว่ามันไม่วิ่งกับเส้น มันเป็น LED แล้ว ใช่ป่าวะมันคือ LED ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำอะไรไม่รู้
แล้ว
เฮ้ยโยขอกินน้ำได้ดิ
เราต่างก็เป็นผู้ชายเช่นกัน
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่เคย
เพี้ยน
ร้องได้ที่เจอเรื่องเลวร้าย
เขาแย่งร้องหมดแล้ว
แค่เธอยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบโอ้ยรอยยิ้ม
ของกู
ช่วยได้
ปิชาวันนี้ปิชามา block shot แทน
มาทำพาร์ทไทม์
มาทำ
มาทำพาร์ทไทม์กับพี่มิกกี้
อ๋อ ใช่
ว่าพี่มิกกี้ทำอะไร
เป็น reflection
ก็เป็น
และทำอะไร
เป็นคนวาดแผนผังห้องให้กอง ผมเป็นนักแสดงจำเป็น
แล้วแผนผังกองนั้นมีความจำเป็นยังไงกับการถ่ายในครั้งนี้
มีความจำเป็นที่ว่าถ้าพี่มิกกี้ไม่ทำก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
หน้าที่ในครั้งนี้เราทำอะไร
เบ็ดเตล็ด
เบ็ดเตล็ดล่าสุดคือทำอะไรอยู่
วาดแผนผังของ location
อ่ะถามซ้ำกับ
มีความเหมือนนะ
มีความเหมือน
มีความเหมือนอยู่
อ่ะถามซ้ำกับปีชาการวาดผังห้องมีความจำเป็นยังไงต่อการถ่ายทำในครั้งนี้
ก็ถ้าดิฉันไม่ทำก็คือจะไม่มีงานทำ
มันก็เลย
อ๋อเหรอ
มึงนั่งอยู่ด้วยกัน
ไม่โฟกัสอยู่สาบานเลย
Copy paste
อุ้ยมีคิ้วสวยพี่แบ๊ มันมีเรื่องเล่าอีกแล้วไง
มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
เมื่อกี้เนี้ยคือแบบได้ถ่ายรูปกับผัวเฮ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกูยังโสดนะไอ้นี่ไม่ใช่ผัวกูเมื่อกี้นะถ่ายรูปกับอัก อักว่ามึงหน้ามึงมากชิบหายแล้วเพราะปกติแต่งหน้าไงวันนี้คือหน้าสดเพราะมาทำงานแล้วพี่ชาว่าพี่มิกกี้วันนี้กางเกงพี่มิกกี้เหมือนคุณลุงเลย
โอ้ my god
จริง จริง
ก็เลยเมื่อกี้ถึงไหนนะ
การวาดแผนผังห้องมีความจำเป็นยังไงต่อการถ่ายทำในครั้งนี้
ก็ถ้าไม่ทำก็คือจะไม่มีงานทำเอ้ยแต่มีงานทำจริงๆเป็น slate
นี่
เป็น slate แล้วก็
slate girl
เป็น slate girl แล้วก็เป็น reflect แต่ reflect โดนเด้งเราว่าทำหน้าที่ได้มากใช่ อันนี้คืออยากรู้คิดว่ามันจะเป็นไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แบบในชีวิตจริงของมึงอย่างเงี้ยแบบว่าถ้ามึงอกหักแบบเมียทิ้งอย่างเงี้ยแล้วมึงแบบมีเพื่อนรักหล่อๆอย่างเงี้ยแบบสนิทสนิทอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งมึงต้องมาแบบมานั่งร้องไห้อย่างเงี้ยแล้วมึงไปได้เขาจริงๆเงี้ยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ในชีวิตมึงกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เหลือเพื่อนเลย
ใช่
โอ้ยเศร้าอ่ะ
ไปฝ่ายเดียว
แต่งแล้วเหรอครับ
ที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน เองใช่ไหมและที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเอง
นักดำน้ำชิงแชมป์ประเทศไทย
ไม่มีกล้อง
ก็ได้เพราะว่ามือจะมาจับที่มือไง
ไหนพี่มา reflect ดิพี่
แล้วเราก็อาจจะแบบ เอาหัวขึ้นมา ค่อยๆแบบก้มเงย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 หน่อยก็ได้
นานนานเหรอ
ฮะ
มันนานเหรอ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
น้องคะทำไมหน้าฟ้า
โอเค
สบาย
อ่ะเดี๋ยวลอง test ดู
ฉันตายมา
เดี๋ยวลองดูก่อน
เฮ้ยน่ากลัวแบบมาเขาเรียก panic อ่ะ
อยากให้พูดถึงบทที่เรามาเล่นแทนน้องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆคิดว่าน้องน่าจะยากสำหรับวัยน้อง
อืม
สำหรับกูด้วย ผ่านมากี่เรื่องก็ยังทำไม่ดี
สวัสดีค่ะ
จริงเรากำลังจะถ่ายซีนอะไรจ๊ะเรากำลังจะถ่ายซีน
เรากำลังจะถ่ายซีนข้ามถนนค่ะทุกคน
ความยากของมันคืออะไร
ความยากของมันก็คือนักแสดงอะค่ะมีความเดาในแง่ของแบบว่าจะตีความบทยังไงจะแสดงออกยังไงนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็คิดว่านักแสดงน่าจะทำได้ดี เพราะว่า professional ไง professional
ความยากคืออะไรอ่ะ
รถชนฮะเดี๋ยว
ต้องรถชนด้วยเหรอ
มันต้องมีฉากรถชนด้วยจะได้ดราม่า
แบบเฮ้ยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถอยนิดนึงมันอาจจะแบบเพราะว่าเขาผลักใส่เราใช่ป่ะเราก็อาจจะนิดนึงเราก็จะมีอาการนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายเราก็ยังจะทำแบบเราก็ยังจะเล่นกับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะแบบอยากเดินหน้าที่จะเล่นต่อไปใช่ป่ะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะตอนสุดท้ายอ่ะพอแบบเขาแบบไม่เอาอย่างเงี้ย ก็จะผิดหวังกับเราแต่ไม่ต้องทำให้เขาเห็นว่าเรา
ประมาณนี้รันจ้ะ เห็นไหม
แอบบอกอะไรนะ
ว่าแถวนี้มันแบบว่า น่ากลัวนิดนึงอะค่ะ
เพราะว่า
ไม่รู้สิคนเดินแถวนี้เขาดูแบบแอบน่ากลัว
อ๋อ
ไม่ต้องแอบน่ากลัวเลยไม่รู้สิมันไม่เหมือนแบบตามเสาวรีอะไรอย่างเงี้ย
เออเลยชาเติร์ด
มีแดงปูน
อะไรอ่ะไม่เกี่ยวกับหนังวันนี้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็อ่ะนี่มันเบื้องหลังไง
อ๋อ
เฮ้ยอะไรใครคุยกับใครตีกันหมดแล้ว
ก็คือตอนนี้
ขนฟาง
ตอนที่บอกว่ามึงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมมันไม่ใช่อารมณ์โกรธอะแบบเมื่อกี้มันโกรธเว้ย เราไม่อยากได้โกรธเราอยากได้แบบมึงก็คือแบบเงงเซ็งเงงงง
จังงัง
มันเป็นแบบความรู้สึกแบบงงแบบงง
ยืนมา
คัด
ก็สวยอ่ะ
บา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 
บาบา
บาบา
บา ไม่บาบาบา
ว่าไงต่อ
อ่ะได้แล้วไปที่เดิม
What เปรียบเสมือน
แสงเงา
เปรียบอักเป็นเสมือนแพนโทน
กูก็เป็นคนปะวะ อกหักได้ก็เจ็บได้เหมือนกันนะเว้ย
กูดีใจนะเว้ย ที่มึงยังรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจได้แบบเนี้ย
ไม่มันก็ติดอยู่แค่ยังไม่อินเฉยๆนั่นแหละมันก็เลยยังทำให้รู้สึกฝืนอยู่ไง
แต่เข้าใจเว้ยว่า อ่ะน้องมันอาจจะตัวเล็กกว่า แต่มันก็มีการที่แบบ
นี่ไง
ใช่
แต่ถ้า
นี่ไง
กำลังจะพูดอยู่เลยว่า
น้ำลายอีเก่งอะ
กำลังจะ
ชีวิตอะไม่เคยซบกูเลยกูน้อยใจมากเลยแต่กูอะตัวใหญ่เป็นควายกูซบ
จริงคือแบบ
เนี่ย
เมื่อกี้เนี้ย
น้อยใจเหรอ
กูอะ
น้อย
กำลังจะพูดเลยว่าเนี่ยลองดูแป้งกับเก่งดิแป้งมันก็ตัวใหญ่กว่าแต่บางครั้งอย่างเงี้ยแบบคนเราอ่ะมันไม่ได้รักกันหรอกแต่มันแค่ต้องการพลังบวกอ่ะ
ทิ้งตัวลง
คิดว่าถ้าแบบถ้ามันเป็น position ที่พี่อยากอะตัวสูงกว่าใช่ไหมแล้วซบคนที่ตัวเตี้ยกว่าพอมันซบใช่ป่ะมันจะรู้สึกถึงความลำบากของการซบว่าแบบมันซบลำบากอะพอมันซบลงไปแป๊บนึงมันก็ขึ้นมา
มันซบแป๊บเดียวมันไม่ได้อยากซบนาน
แต่เมื่อกี้เนี้ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่ลองหาในทางซบใหม่
มึงคิดใหม่ทีได้ไหมวะ
กูรู้สึกดีกับมึงจริงๆนะเว้ยเคนจิ คืนนี้เราเป็นของกันแล้วกันนะ
คือ เราว่าหน้าทั้งคู่อะละเอียดแล้วแต่เราอะจะฟังเสียงเราไม่มองหน้านะ ให้พ่วงกับมองหนูฟังเสียง
อันนี้ส่งบทสุดท้ายหน่อยกูต้องรู้สึกยังไงกูถึงจะไม่เสียมึงไป
โอ้ยอันนี้ยากอ่ะ
แค่นี้ ไปเริ่มตรงนี้ที่ทูเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยทูก็เข้ามาพูดว่าใช่กูบอกให้จบแต่ไม่จบแบบนี้ได้ไหม
ก่อนมึงจะไปอ่ะ มึงช่วยบอกกูหน่อยได้ไหม ถ้าเป็นมึงมึงจะทำยังไง
ถ้าเป็นกูเหรอ กูคงทำอะไรสักอย่างอ่ะ สักอย่างที่ ทำให้เขารู้ว่าเขาสำคัญกับเราจริงๆ
คว้าให้เขาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้ inner มาเต็มนะ inner มา
อยากได้ยังไงอะมาเต็ม
ร้องไห้ปะ
ไม่
ไม่ต้องถึงขั้นร้องไห้แต่ว่าแบบ
เกือบ ได้
อั้นทุกอย่างแล้วหน้าตามันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เหมือนจะร้องแต่อัดตันใจอยู่
อารมณ์เหมือนโดนฮิวไอ้เวิร์กช็อปอันนั้นอ่ะ
ก่อนนั้นกำลังไปใช่ปะแกเคยบอกว่ายิ้มให้ว่าแบบฉันก็คงทำอะไรสักอย่างที่ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญกับเราจริงๆแล้วพอเรายิ้มให้เขาอ่ะเราหันหน้ากลับไปแล้วแบบ
ร้องไห้